บริษัทภะกาดะ เทรดดิ้งจำกัด จำหน่ายรถดำนามือสองสภาพสวยอุปกรณ์ครบ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรง ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในประเทศไทย รถดำนา 8 แถว MITSUBISHI LE80D เครื่อง 21 แรง 3 สูบ เชื้อเพลิงดีเซล ชั่วโมงการทำงาน 341 ชั่วโมง ราคา 190,000 บาท วันนี้ทางช่างได้นำรถดำนาเข้าช่องตรวจเช็คสภาพรถครับ ตรวจเช็คอะไหล่ที่ชำรุดตรวจเช็คของเหลวถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนอะไหล่ที่ชำรุดทุกจุดครับ รถดำนาที่ร้านเป็นรถสภาพเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยครับ ทางบริษัทตรวจเช็คระบบรอบคันให้ฟรี เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทุกจุด พร้อมแปลภาษาไทยให้ลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลย มีสอนวิธีการใช้รถดำนาให้กับลูกค้าทุกท่าน ลูกค้าท่านใดสนใจรถดำนา ติดต่อสอบถามได้ทางเพจ หรือติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ 0809419799 แอดมินเพจ หรือ 0816149462 คุณภนิดาได้เลยขอบคุณลูกค้าทุกท่าน